ยิงแอดนะฮะบางทีมันก็เจอพวกแบบกฎประหลาดประหลาดแบบนี้เหมือนกัน เช่น มีเพลงลิขสิทธิ์บางทีก็ยิงแอดไม่ได้ เกิดจากว่าเรามีโลโก้ตรงนี้อยู่อ่ะไปขอเข้ามานะ แล้วเพลินเฮ้ยขี้เกียจว่ะขี้เกียจตัดต่อ ไปเอาสติกเกอร์ไปแปะที่โลโก้นั้น แล้วมันยังเห็นโลโก้แพมมาอยู่ อันเนี้ยยิงแอดไม่ได้นะครับ หรือ วันนี้เราทำโฆษณา TikTok เนาะแล้วเกิดทำให้น้องตัดต่อ ดันไอตัวตัวหนังสืออ่ะมันถูกกลืนไปอยู่บนในจออ่ะอันนี้ก็จะยิงแอดไม่ได้นะครับ อืมแอดมันล้นอ่ะโฆษณามันล้นอ่ะหรือเป็นคลิปที่แบบว่าไม่มีเสียงเลย โดนดูดเสียงออกอย่างเงี้ยก็ยิงแอดไปได้อีกเช่นกันนะครับ เจอนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบเป็นแบรนด์ต่างๆนะหรือเราทำใน CapCut นะฮะแล้วมายิงแอดอืมแล้วลืมมาออกใช่ป่ะเราตัดต่อเสร็จปุ๊บเฮ้ยตายแล้วโลโก้ CapCut ยังมีอยู่นะฮะไม่ได้นะครับ